สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Canon
อาร์ เอฟ เจ็ดสิบห้าสามร้อย
วันนี้เรามากับเลนส์ตัวใหม่นะครับ ไอ เอฟ เจ็ดสิบห้า สามร้อย นะ ถ้าเราพูดถึงนะเลนส์ wide เลนส์ normal เลนส์ tele เนี่ยไอเลนส์ระยะไกลมันมักจะเป็นเลนส์ที่ราคาแพงสุด คือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยอาจจะนึกว่าแบบหมื่นสองหมื่นแต่ว่าเลนส์ตัวนี้นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดู อันแรกครับอยู่ตรงนู้นก่อน
ข้างบน
อยู่ปลายนางเลย ผมคลิปเลย ทำงานกับกันสั่นกล้องได้ ต่อให้ตัวมันเองไม่มีกันสั่นก็ตาม เดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันสองแบบว่ายืนไม่ไกลมากกับยืนไกลต่างกันยังไง
โอเค
แพลวอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวถ่ายด้วยเจ็ดสิบห้าก่อน เดี๋ยวเราให้แพลวไปอยู่ตรงนู้นแล้วกัน เป็นการถ่ายรูปสยามแบบไม่ซ้ำใคร
ได้เลย อยู่ไกลหน่อย
ไกลหน่อยบันไดนะนะ
โอเค
เดี๋ยวเราลองฟังก์ชันวิดีโอด้วยดีกว่า เพราะว่าพอมันไม่มีการสั่นหลายคนน่าจะกังวลเรื่องวิดีโอนะ ผมจะ handheld ด้วยแล้วกัน แล้วก็เปิดกันสั่นของกล้อง